มาย้ายข้าวออกจากยุงครับ จะให้ช่างเขามาดีดยุงขึ้น เดี๋ยวพาดูทีมงานแบกข้าวนะครับ
มารุ่นพี่ไรด่ะผมเป็นเท่นี่ตู้
เองเราพบทองยูเรียนแห่งกี่ไรไทยรู
มาผมไปที่เราบุยเขาได้ชีวิตได้ครับ
เข้ายากหน่อยเข้ายากหน่อยที่มันแคบ
ทีมงานครับทีมงาน
ทีมงานสายลุยมาอีกแล้ว
มันคือเส้นเองเนาะมา ใครเนี่ยนึกอยู่นี่ แกกัดหมกปุ๊บแบบเย็น
<laughs> ย้ายข้าวออกจากยุ้งครับ ช่วยย้ายข้าวน้องชาย จะให้ช่างเขามาดีดยุ้งขึ้น ไปดูที่เก็บข้าวกันเนอะ
อ๋อพ่อเอ่อผมนี่บ้านรวยกี่เลย
เออคิวสวย
เอ๊ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
วิถีชีวิตชีวิตคนบ้านนอกก็อย่างนี้แหละพี่น้อง รวมด้วยช่วยกัน แก๊งสายลุย
มา เอา เอาสบายดีนะทุกคน
นี่
โอ้ดักเลย
เยี่ยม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 ผู้ใหญ่เยี่ยม